ณราตรีหนึ่ง ซึ่งยังฝังใจ เชียงรายฟ้าแจ่ม คืนนั้นว่าแวว ด้วยแสงจันทรานภาสดใส ริมน้ำกกเย็น ด้วยลมพลิ้วผ่าน สร้างซึมผิวกาย
ในการจัดกิจกรรมเปิดโครงการเทศกาลวัฒนธรรม
คืนนั้นเชียงราย มีเธอกับฉัน
เพื่อการท่องเที่ยว
ร่วมสัมพันธ์
เทศกาลเชียงรายรำลึกในปีพ.ศ. 2557 เป็นปีที่ครบรอบ 50ปีหรือกึ่งศตวรรษ
น้ำลงเย็น เราอิงซบกัน
ของเพลงเชียงรายรำลึก
การจัดงานเทศกาลเชียงรายรำลึกนี้เป็นการเปิดมิติ
ดวงจันทร์คล้อยต่ำ
ของการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
คืนนั้น ยังจำฟากฟ้าราตรี ที่มีจันทร์ฉาย ฉะไหนมาลืมรักเราเคยสร้างริมฝั่งเชียงราย